สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟ้า
สวัสดีค่ะนี่
อ๋อค่ะ น้ำท่วมกรุงเทพนะคะน้ำท่วมน้ำมาแล้วก็ไม่นานมันก็จากไปแต่ว่า
แต่ว่าการศึกษานะคะ อยู่กับเราตลอดชีวิตค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงปรัชญาการศึกษานะคะเราจะมาพูดถึงปรัชญาการศึกษาอะไรคะน้องฟ้า
ปรัชญาการศึกษาปฏิรูปนิยมค่ะ
อ๋อค่ะแล้วปรัชญาการศึกษาปฏิรูปนิยมนะคะความเป็นมาเป็นอย่างไรบ้างคะน้องฟ้า
ค่ะสำหรับปรัชญาการศึกษาปฏิรูปนิยมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะมารู้ถึงความเป็นมานะคะนี่
เราก็จะต้องรู้ความหมายของมันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ปรัชญาการศึกษาปฏิรูปนิยมนะคะ ก็คือการบูรณะหรือการทำขึ้นมาใหม่นะคะ แนวคิดนี้เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในช่วงนั้นนี่นะคะกำลังประสบกับปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำค่ะแล้วก็ปัญหาความขัดแย้งระหว่างนายทุนด้วยกันนะคะ
ปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็เกิดปัญหาความขัดแย้ง
แล้วก็ได้มีนักคิดนี้นะคะ
ค่ะ
ได้คิดวิธีที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ขึ้นมานะคะ แล้วน้องเนรู้ไหมคะว่านักคิดเนี่ยมีใครบ้าง
คะ อ๋อก็มีสองท่านนะคะคือว่าจอห์นเอ็กเขากับคาโรรักนะคะก็คือสองท่านนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างคะน้องฟ้า
สองท่านนี้นะคะ ได้เห็นด้วยกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะโดยไม่สนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยตกเป็นเครื่องมือของนักการเมืองค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วนักคิดแนวหน้าคนแรกของปรัชญานี้น้องฟ้าทราบไหมคะว่าคือใคร
ติ๊กตอกติ๊กตอกจอห์นดิวอี้ใช่ไหมคะ
อ๋อถูกต้องค่ะจอห์นดิวอี้นะคะเมื่อก่อนการศึกษาเพื่อปฏิรูปสังคมไม่เด่นชัดนะคะจนมาถึงปัจจุบัน
เจ
โอเดอร์บาเมลนะคะโอเดอร์บาเมลได้นำปรัชญาการศึกษามาแพร่หลายก็คือด้วยวิธีการทำหนังสือหลายๆเล่มค่ะ
ค่ะ แล้วแนวคิดพื้นฐานของปรัชญานี้มันเป็นยังไงเหรอคะ
แนวคิดพื้นฐานเหรอเป็นอะไรอ่ะเป็นยังไงอะคะฟ้าบอกหน่อยสิไม่รู้
ปรัชญาการศึกษาปฏิรูปนิยมนี้นะคะ พัฒนามาจากปรัชญาปฏิบัตินิยมค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็มันผนวกกับอะไรนะคะ
ผนวกกับปรัชญาพิพัฒน์นิยมนะคะ
อ๋อค่ะมันจะเน้นก็คือว่าเน้นเรื่องแรงงานก็คือเชื่อกันว่าเป็นหัวใจของสังคมแล้วก็เชื่อกันว่ามนุษย์ จะต้องทำงานร่วมกันค่ะโดยถือว่าการทำงานคือชีวิตค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วต่อมาน้องฟ้าทราบไหมคะว่า หลักการสำคัญของปรัชญาปฏิรูปนิยมมีอะไรบ้างคะ แต่ว่าก่อนอื่นก็น้องเนก็ขอบอกว่าการศึกษาต้องเป็นการสร้างระเบียบสังคมขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นค่านิยมพื้นฐานทางวัฒนธรรมอะค่ะแล้วก็สังคมใหม่ก็ต้องเป็นสังคมประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะ
อืม อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งอะไรคะ
คือว่านะคะการศึกษาในการนอกจากจะพัฒนาบุคคลแล้วนี่นะคะ ยัง
ได้พัฒนาสังคมอีกใช่ไหมคะ
มีส่วนร่วม ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็สังคมนะคะก็จะไปพัฒนาระบบของการศึกษาต่อไปค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็คุณครูตัวผู้สอนเนี่ยนะคะ
เออเออ
ต้องเปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นและแก้ไขปัญหานะคะ โดยคุณครูเนี่ยต้องให้ความเชื่อใจกับนักเรียนในการแก้ปัญหานะคะ
ค่ะ อ๋อก็คือว่าคุณครูคอยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็คอยให้คำปรึกษาอยู่เบื้องหลังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องตามกระบวนการประชาธิปไตยด้วยนะคะค่ะ
โดย อ๋อค่ะเพราะว่ากระบวนการตามประชาธิปไตยก็คือว่ายอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ
ใช่ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันฟ้า
และนี่ค่ะกับปรัชญาปฏิรูปนิยมวิทยาค่ะ
จากกา ร ขอลาไปก่อนนะคะ
ขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ